สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ สวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ที่จังหวัดชัยภูมิ ตอนนี้เราก็กำลังเดินดูในสวนว่าเขาปลูกอะไรกันบ้างนะครับที่เห็นตอนนี้ก็จะเป็น มะนาว ลูกใหญ่มากเลยครับมะนาวไร้เมล็ด ก็จะมีตะไคร้ปลูกแซมด้วยนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็น กล้วยน้ำว้า มะละกอ มะพร้าว ส่วนตัวนี้จะเป็นเงาะครับ ร่องน้ำก็จะ ปลูก ตะไคร้รอบๆร่องน้ำด้วย ต้นเงาะก็เพิ่งปลูกได้ประมาณ ยังไม่ถึงปีนะครับตอนนี้ หลักๆก็จะมีกล้วยนะครับ นี่ มะพร้าวน้ำหอม หลังฝนตกนะครับที่สวนก็จะดูชุ่มชื้น ก็มีการ ทดลองนำ ทุเรียนมาปลูกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าผลจะเป็นอย่างไรอาจจะต้องติดตาม ในตอนต่อๆไปนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆสวนนะครับ ด้านนู้นก็จะมีชะอม โอ้ นี่ก็เป็นใบมะกรูดนะครับใบสวยมากเลย ใบมะกรูด เดี๋ยวเราจะพาข้ามร่องน้ำไป อีกร่องหนึ่งนะครับ จะทำร่องน้ำไว้รอบๆ แบบนี้นะครับแล้วก็เลี้ยงปลาด้วย ไปกันครับ นี่ลุยน้ำมาเลยครับ <laughs> ก็จะมีต้นมะกรูดครับ โอ้นี่ได้ผลแล้ว เป็นน้อยหนา น้อยหนาพันธุ์ปากช่อง ลูกก็จะใหญ่ มีมะไฟ มีทุเรียน นะครับ แถวนี้ก็จะ พืชหลักก็จะเป็น น้อยนา ส่วนกล้วยเนี่ยก็จะปลูกไว้เพื่อเป็นร่มเงา นะครับ อันนี้ มีส้มโอครับ อันนี้เป็นส้มโอ เดินมาอีกก็จะเป็นทับทิมครับนี่ตอนนี้จะเป็นทับทิม ทับทิม น้อยหนาครับ โอ้โห นี่ก็เป็นขนุน ขนุนก็เลือกพันธุ์มาหลายพันธุ์เหมือนกันครับมีทั้งที่เป็นสี ออกส้มๆแล้วก็ออกเหลืองๆนะครับ ก็จะเป็นลำไยครับ ก็พยายามปลูกให้มีหลายๆพืช หลายๆผลไม้นะครับอยู่ในพื้นที่เดียวกัน นี่ก็ยังเป็นทุเรียนอยู่ นี่จะพาเดินออกไป ดู ต้นมะกรูดนะครับ ส่วนแถวนี้ก็จะเป็นมะกรูดครับ ขายได้ทั้งใบแล้วก็ ลูก นี่นะครับมะกรูด ก็จะมีกะเพรา มีพริกนะครับ แถวนี้ก็จะมีมะม่วงนะครับ หลายๆพันธุ์ มะม่วงน้ำดอกไม้มหาชนกนะครับ ก็เลือก หลายพันธุ์มาปลูกเหมือนกัน ตัวนี้เป็นอินทผลัม ส้มโอ ชะอม ส่วนแถวนี้ก็จะเป็นไผ่ สามฤดู นี่นะครับ มีบ่อน้ำก็จะเลี้ยงปลาครับ ก็เป็นสวนที่ ปลูกหลายๆอย่าง นะครับ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ ในการทำเกษตรของเราครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ วันนี้สวัสดีครับ